ในแง่ของการทำงานนะครับการบริหารจัดการองค์กร มีอยู่2คำครับที่มีความเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งนะครับน่าสนใจมากๆนั่นคือคำว่าความยุติธรรมเท่าเทียมกันกับคำว่าประสิทธิภาพนะครับเป็นเรื่องยากครับที่จะบอกหรือว่าตัดสินฟันธงลงไปนะครับว่าควรให้ความสำคัญกับสิ่งไหนมากกว่าทางที่ดีที่สุดนะครับคือการหาจุดสมดุลในแต่ละช่วงเวลาครับวันนี้นะครับแถลงไขไทยจีนกับผมประวิทย์ ทั้งทวีสุขจะพามาพูดคุยโดยยกกรณีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นผ่านมุมมองของพัฒนาการประเทศจีนนะครับตลอดระยะเวลา 75 ปีที่ผ่านมาครับ หลังจากที่ไทยคำจีนคำนะครับแล้วก็ตัวผมเองนะครับมีโอกาสเดินทางนะครับพาคนไทยไปเที่ยวเมืองจีนสัมผัสกับประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวต่างๆผ่านสถานที่สำคัญนะครับตลอดจนได้ฟังเรื่องราวจากคนในพื้นที่ก็ถือว่ามีส่วนช่วยเติมเต็มความรู้แล้วก็เข้าใจความเป็นจีนมากยิ่งขึ้นนะครับครั้งหนึ่งนะครับได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนบทสนทนากับนักปราชญ์ชาวบ้านนะครับพูดคุยถึงเรื่องของความสมดุลที่เกิดขึ้นระหว่างความยุติธรรมเท่าเทียมกันนะฮะหรือว่าที่ภาษาจีนบอกว่า公平นะกับประสิทธิภาพหรือว่า效率นะฮะฟังแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจนะบอกว่าความยุติธรรมนะกับ效率นะประสิทธิภาพเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงกันนะมันเหมือนกับเป็นแรงเหนี่ยวนะครับที่ยึดโยงกันไปมานะครับและตัวอย่างนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือการพัฒนาประเทศจีนนะครับตลอด 75 ปีที่ผ่านมาหลังจากเปลี่ยนแปลงเป็นสังคมนิยมนะแต่ว่าเป็นสังคมนิยมในเศรษฐกิจแบบตลาดในปัจจุบันนะครับซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่เติ้งเสี่ยวผิงนะครับประกาศเปิดประเทศนะครับเมื่อ 40-50 ปีก่อนไปจนถึงมุมมองของการบริหารองค์กรนะครับผู้บริหารหลายคนบอกว่าเน้นเรื่องของประสิทธิภาพมากกว่านะครับบางคนบอกเน้นเรื่องของความยุติธรรมเท่าเทียมกันมากกว่ามันเป็นอย่างไรนะครับตัวอย่างประเทศจีนที่เห็นได้ชัดนะครับในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็คือหลังจากที่ราชวงศ์ชิงนะแมนจูเนี่ยสิ้นสุดอำนาจลงในปี 1912 เป็นต้นมาประเทศจีนนะครับถือว่าไม่เท่าเทียมกันนะก็ยิ่งไม่เท่าเทียมกันไปอีกนะครับสังคมของพวกเขาเนี่ยเสียสมดุลไปเลยในเรื่องของความยุติธรรมหรือว่า公平นะนั่นคืออำนาจจากราชสำนักนะครับก็กระจายตัวไปอยู่ในมือของนักการเมืองแล้วก็ขุนศึกนะซึ่งก็คือทหารตามหัวเมืองต่างๆบางแห่งเนี่ยมีการเก็บภาษีเข้าคลังส่วนตัวแทบจะไม่มีใครฟังรัฐบาลกลางเลยนะครับทั้งที่ตอนนั้นบอกว่าระบอบที่ตัวเองใช้คือเสรีประชาธิปไตยส่วนของประชาชนจีนนะครับได้รับความบอบช้ำมาตั้งแต่ยุคของการบริหารงานโดยซูสีไทเฮาตั้งแต่สมัยที่ยังมีราชวงศ์อยู่แล้วนะครับก็ยิ่งยากจนแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่แย่ขึ้นไปอีกจึงไม่แปลกใจครับที่ชาวจีนในชนบทนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะยอมเสี่ยงชีวิตขึ้นเรือมาเสี่ยงโชคนะครับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เอเชียอาคเนย์ เวลานั้นนะครับจึงเกิดความคิดจะสร้างความยุติธรรมนะครับหรือว่าความเท่าเทียมอย่างทั่วถึงในสังคมนะนั่นคือแนวความคิดของระบอบคอมมิวนิสต์นำโดยกองทัพแดงของเหมาเจ๋อตงนะครับได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านในต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะชนชั้นชาวนาที่ถือว่าเป็นส่วนประกอบล่างสุดของสังคมในตอนนั้นนะในที่สุดนะครับหลังจากญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกแล้วก็ออกจากจีนไปนะครับจีน2ฝ่ายก็รบกันต่ออีก4ปีและในวันที่1ตุลาคม 1949 นะครับประธานเหมาเจ๋อตงได้ประกาศตั้งประเทศจีนใหม่อย่างเป็นทางการโดยใช้ชื่อว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนจากนี้ไปทุกคนก็จะเท่าเทียมกันครับตามคอนเซปต์นะครับรัฐบาลจะให้ความยุติธรรมเริ่มจากการยึดทรัพย์สินเข้าส่วนกลางหางานให้ทำรวมถึงการแจกคูปองสำหรับการบริโภคใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับไม่ต้องคิดเลยรัฐบาลคิดและวางแผนให้มีการแบ่งวันหยุดอย่างเท่าเทียมนะซึ่งฟังดูแล้วเหมือนจะดีนะครับมีความเท่าเทียมเกิดขึ้นนะแต่ว่าเหรียญมันมี2ด้านเสมอนะครับฟังกันต่อเมื่อความเท่าเทียมและความยุติธรรมทางชนชั้นเกิดขึ้นนะครับกลับนะทำลายประสิทธิภาพนะให้ลดน้อยถอยลงไปประสิทธิภาพในการทำงานประสิทธิภาพในการผลิตของจีนคอมมิวนิสต์ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยย่ำแย่มากนะครับประโยคอมตะนะครับผุดขึ้นมาเลยตอนนั้นคนส่วนใหญ่ในหัวบอกว่านะทำไปทำไมทำมากทำน้อยก็ได้ผลตอบแทนเท่าเดิมนะอันนี้เป็นเรื่องของจีนในยุคของคอมมิวนิสต์ใหม่ๆนะครับหลายคนบอกฟังแล้วมันคุ้นๆนะเหมือนเคยได้ยินในบริษัทที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะนี่ก็คือกับดักที่เกิดขึ้นในสังคมคอมมิวนิสต์หลายๆแห่งทั่วโลกครับนั่นคือพลเมืองในชาตินะครับขาดแรงจูงใจเพราะแม้ว่าคุณภาพชีวิตจะไม่ได้ดีมากนักนะครับแต่อย่างน้อยครับรัฐบาลก็ดูแลหมดนะฮะหาข้าวหาปลาหาอาหารมาให้ประชาชนเองก็ไม่มีสิทธิ์ในการสะสมทรัพย์สินเงินทองนะครับไม่อย่างนั้นก็จะมีความผิดว่าเป็นศักดินาหรือว่าเป็นชนชั้นนายทุนจึงไม่มีความจำเป็นต้องขยันครับนะฮะทำงานอะไรมากมายนะครับทำไปก็ไม่ได้อะไรนะทำตามคำสั่งในเวลาที่กำหนดเสร็จแล้วก็จบกันไปไม่ต้องคิดเยอะนะครับความคิดสร้างสรรค์ก็หายไปแรงจูงใจก็หมดไปไม่ต้องถามหาประสิทธิภาพในการทำงานหรือว่าเรื่องดีๆอะไรใหม่ๆนะครับเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจนะเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นในเยอรมนีตะวันออกมาแล้วนะครับตอนที่ยังไม่ได้รวมชาติกลายเป็นเยอรมันหนึ่งเดียวนะครับสังคมและเศรษฐกิจจีนในตอนนั้นนะครับก็ดิ่งลงเหวนะครับและแม้ว่าจะมีแนวความคิดอีกด้านต้องการการเปลี่ยนแปลงในทันทีด้วยเป้าหมายในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของประเทศนะครับแต่ด้วยความหวงอำนาจนะครับก็เป็นเรื่องของเกมการเมืองนะคนกลุ่มเก่าไม่ต้องการคลายอำนาจออกไปทำให้แนวความคิดใหม่นะครับที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นชนชั้นนายทุนต้องถูกลงโทษและกำจัดนะครับนั่นก็คือยุคที่เราได้ยินคุ้นหูมันคืออะไรกันแน่นะครับก็คือเกมการเมืองช่วงหนึ่งที่มีการโจมตีกันเขาเรียกว่าปฏิวัติวัฒนธรรมนะครับประมาณปี 1966 ถึง 1976 นะครับเศรษฐกิจพังไม่พอนะครับคนก็ยังมาทำร้ายกันเองอีก กระทั่งกลุ่มอำนาจทหารนะครับก็ตัดสินใจครับรัฐประหารจัดการกับปัญหาทั้งหมด และมอบสิทธิ์ในการบริหารประเทศให้แก่เติ้งเสี่ยวผิงนะฮะจึงเริ่มต้นยุคของการปฏิรูปประเทศนะฮะตอนนั้นเรียกว่าไก่เก๋อไข่ฟั่งนะฮะก็คือมีการปฏิรูปและเปิดประเทศรัฐบาลของเติ้งเสี่ยวผิงนะครับจึงมุ่งหาประสิทธิภาพนะครับเริ่มจากการดูต้นแบบของต่างประเทศที่ล้วนแล้วแต่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดนะครับจีนก็มาดูงานที่เมืองไทยนะดูงานที่มาเลเซียดูงานที่สิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะถึงตอนนี้เนี่ยความเท่าเทียมนะฮะก็ถูกลดความสำคัญลงไปแล้วนะครับประสิทธิภาพกลายเป็นเรื่องที่ชาติต้องการนะครับเติ้งเสี่ยวผิงนะฮะยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้นทันทีไม่อย่างนั้นนะครับประเทศจีนไม่รอดแน่นะครับเราจึงได้ยินวลีคลาสสิกนะที่หลายคนบอกว่าเขาเอามาจากเพื่อนสนิทของเขานั่นคือ不管黑猫白猫能捉老鼠的就是好猫แปลนะครับไม่ว่าจะเป็นแมวดำหรือแมวขาวขอแค่จับหนูได้นับว่าเป็นแมวดีอันนี้ก็สะท้อนนะครับถึงการมองข้ามอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับไปชั่วขณะนะครับจีนในตอนนั้นยังบอกว่าตัวเองเป็นคอมมิวนิสต์อยู่นะแต่ในความเป็นจริงคือเรียกว่าเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจเป็นแบบเสรีนะครับขยายความคือเขาไม่ต้องสนใจแล้วครับว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือว่าทุนนิยมนะครับไอ้ที่บอกว่าเป็นแมวดำแมวขาวมันก็คือสะท้อนถึงระบอบการปกครองนะครับขอแค่ประชาชนนะครับมีข้าวกินอิ่มนอนหลับอบอุ่นในฤดูหนาวเป็นใช้ได้นะครับนำมาสู่การเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษริมชายฝั่งทะเลหรือว่าจริงๆก็คือพื้นที่ที่ให้คนจีนนะครับฝึกการทำการค้าขายแบบสากลมีโอกาสร่ำรวยขึ้นมาหากมีความสามารถนะครับเก่งจริงสมองดีเสมือนเป็นห้องทดลองครับถ้าทำไม่สำเร็จนะครับค่อยกลับไปใช้ระบบเดิมแต่ถ้าทำได้นะครับก็จะเปิดประเทศค้าขายทันทีนะครับมีเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อทดลองก่อนนะครับถ้าไม่ได้ค่อยว่ากันนะครับถ้าเปิดทั้งหมดในตอนแรกเนี่ยมันจะเสี่ยงจนเกินไปเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับตอนนั้นก็จะมีที่ซัวเถานะฮะเซินเจิ้นนะจูไห่แล้วก็เซี่ยเหมินอย่างที่เรารู้กันนะครับเป็นห้องทดลองขนาดใหญ่นะครับยุคต่อมาก็ยังมีต่อเนื่องมาที่เกาะไหหลำแล้วก็ที่เซี่ยงไฮ้ด้วยนะครับซึ่งผลลัพธ์ของการตัดสินใจอย่างกล้าหาญของชายร่างเล็กอย่างเติ้งเสี่ยวผิงนะฮะก็เป็นที่ประจักษ์ในปัจจุบันแล้วเมื่อเปิดการค้าขายนะครับก็ย่อมมีคนที่ร่ำรวยจากการค้าขายให้คนกลุ่มหนึ่งนั้นมั่งคั่งไปก่อนครับแต่แน่นอนว่าสังคมก็สูญเสียในเรื่องของความยุติธรรมความเท่าเทียมนะครับมันไม่เคยมีอยู่จริงอยู่แล้วครับในเรื่องของความเท่าเทียมในสังคมทุนนิยมนะครับความเหลื่อมล้ำก็มีมากขึ้นนะครับหลายคนบอกเมืองไทยนะฮะก็เป็นแบบนี้นะครับเศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็วครับสำหรับประเทศจีนนะหลังจากเปิดประเทศก็มีประสิทธิภาพการผลิตสูงลิ่วนะทำให้จีนนะครับเปลี่ยนสถานะจากประเทศที่ยากจนรายได้ต่ำกลายเป็นโรงงานโลกนะครับคนรวยมีที่ยืนในประเทศคอมมิวนิสต์ได้อย่างเหลือเชื่อเลยนะครับจนคนไทยหลายคนก็สับสนบอกว่าจีนเนี่ยปกครองระบอบอะไรกันแน่นะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่ใช่เหรอทำไมมีคนรวยนะทำไมมีนายทุนทำไมมีนักธุรกิจนะอันนี้ก็คือที่มาที่ไปทุกวันนี้นะครับผู้นำจีนในปัจจุบันเขาจะพูดว่า จีนปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมอันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับนะคือไม่เหมือนสังคมนิยมอื่นๆในโลกนี้นะครับเป็นแบบจีนโดยเฉพาะนะฮะใช้เศรษฐกิจแบบตลาดที่รัฐเข้าไปแทรกแซงได้ในหลายกิจกรรมนะฮะไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่นะครับคนจีนจะเห็นด้วยหรือเปล่าทุกคนหรือไม่นะฮะแต่นี่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อราว 20 ปีก่อนนะครับจีนที่ร่ำรวยขึ้นมากลายเป็นเศรษฐีใหม่ของโลกก็สูญเสียความสมดุลอย่างหนักในเรื่องของความเท่าเทียมและความยุติธรรมในสังคมนะครับเกิดเหตุคนรวยเมาแล้วขับเบ่งอำนาจบนท้องถนนข้าราชการใหญ่โตโอหังนี่คือผลลัพธ์นะครับที่ประเทศมุ่งสู่ประสิทธิภาพนะครับก็เกิดความเหลื่อมล้ำกระทั่งเข้าสู่ยุคของผู้นำคนปัจจุบันอย่างสีจิ้นผิงนะก็ได้เวลาในการปรับระดับน้ำนะครับมีการปราบทุจริตคอร์รัปชันนะครับนำสมดุลกลับมาสู่สังคมนะตามคอนเซปต์จีนโบราณครับนะฮะน้ำใสเกินไปไร้ปลานะครับกฎหมายที่เข้มงวดมากเกินไปนะครับสังคมที่เป็นสีขาวเกินไปธุรกิจบางอย่างมันก็หยุดชะงักครับนะถามว่าสังคมจีนยุคนี้นะครับบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือเปล่านะฮะก็คงจะไม่ใช่นะแต่ความยุติธรรมของคนจีนส่วนมากนะก็บอกว่าดีขึ้นนะประสิทธิภาพในการเติบโตอาจจะลดลงบ้างนะด้วยปัจจัยทั้งภายในและภายนอกแต่สังคมก็มีเสถียรภาพมากขึ้นความไม่พอใจของประชาชนนะครับถูกจำกัดให้อยู่ในวงที่น้อยลงความยุติธรรมก็กลับมามีความสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือยุคก่อนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความยุติธรรมเท่าเทียมนะแต่ยุคนี้นะสีจิ้นผิงพยายามที่จะนำกลับมานะเพื่อให้ประเทศชาติมีความสมดุลนะยกตัวอย่างคือบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ล้มละลายนะครับประเทศเจอกับปัญหาทางเศรษฐกิจที่รัฐต้องปวดหัวเข้ามาช่วยแก้นะแลกมาซึ่งราคาบ้านที่ต่ำลงประชาชนก็เข้าถึงได้มากขึ้นนะครับถ้ารัฐเอาเงินไปอุ้มบริษัทใหญ่นะครับก็อยู่รอดกันไปนะราคาบ้านก็ยังแพงอยู่เหมือนเดิมนะยุคก่อนหน้านี้นะครับมีการปั่นราคาอสังหาริมทรัพย์จริงๆนะทำให้คนจีนส่วนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นทาสนะเขาบอกว่าผ่อนชาตินี้นะไปผ่อนจบชาติหน้าหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับจีนตลอด 40 กว่าปีที่ผ่านมาสามารถนำมาปรับใช้ในองค์กรได้เช่นเดียวกันหากเราให้เงินตอบแทนพนักงานในองค์กรเท่ากันนะครับแล้วใครจะไปขยันล่ะครับนะจะทำมากไปทำไมนะหากโบนัสของทุกคนเท่ากันแล้วจะทุ่มเทไปเพื่ออะไรนะในเมืองไทยหรือที่ไหนๆนะครับก็จะมีหลักคิดเรื่องนี้2แบบคือให้โบนัสเท่ากันคือความเท่าเทียมครับนะให้ความยุติธรรมแบบเท่าเทียมกันนะแต่องค์กรก็จะสูญเสียประสิทธิภาพจากบุคลากรบางส่วนเป็นแน่แท้นะครับเมื่อมีการตอบแทนพนักงานที่ทำงานดีให้เงินมากเป็นพิเศษมีค่าคอมมิชชั่นนะฮะขึ้นค่าจ้างจ่ายโบนัสมากกว่าเพื่อนร่วมงานในบริษัทก็จะนำมาซึ่งความเหลื่อมล้ำมากขึ้นนะครับช่องว่างมันจะมากขึ้นแน่นอนแต่ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับก็จะเกิดแรงจูงใจให้ขยันหมั่นเพียรมากขึ้นส่วนคนที่ได้น้อยหรือไม่ได้นะครับก็อาจจะหมดไฟไปเลยคำจำกัดความของคำว่ายุติธรรมนะครับบางคนบอกว่า ความยุติธรรมเท่ากับเท่าเทียมกัน แต่ว่าบางคนบอกว่าความยุติธรรมเท่ากับทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย เก่งมากได้มาก เก่งน้อยได้น้อยนะครับ ประสิทธิภาพทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำหรือความไม่เท่าเทียม แต่มันก็เป็นหัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนหน่วยงาน หรือว่าประเทศชาติไปข้างหน้า แต่หากช่องว่างของรายได้และทรัพย์สินมันมากเกินไปนะครับ สังคมหรือว่าองค์กรก็แตกออกอยู่ไม่ได้เหมือนกันครับ ประวัติศาสตร์ของโลกนะครับหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจีนเนี่ยก็สามารถนำมาปรับใช้นะในการบริหารหน่วยงานได้จริงนะครับ คงต้องให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นคนเฉลยนะครับว่าถ้าท่านเป็นเจ้าของหน่วยงานบริหารองค์กรเล็กใหญ่อยู่นะครับ ท่านมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรครับนะส่วนตัวผมนะครับประวิทย์มองว่าประสิทธิภาพและความยุติธรรมเท่าเทียมนะครับจะต้องถูกรักษาให้อยู่ในสภาวะสมดุลในช่วงเวลาส่วนใหญ่ และจะต้องถูกปรับสัดส่วนให้มากน้อย แล้วแต่สถานการณ์เฉพาะหน้านะครับ ซึ่งอันนี้นะครับคนที่เป็นผู้นำจะต้องเป็นคน direct นะฮะเป็นคนกำหนดทิศทางกำหนดกระแส เหมือนเป็นคนเหยียบคันเร่งนะเหมือนเป็นคนเข้าเกียร์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวิสัยทัศน์และความสามารถของผู้นำคนนั้นๆนะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งในการนำพาองค์กรและประเทศชาติไปข้างหน้า จะทำให้ประสิทธิภาพ ความยุติธรรมเท่าเทียมกัน อยู่ในสภาวะสมดุลได้อย่างไรนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือการถอดรหัสนะครับในเรื่องของการบริหารงานของประเทศจีน พัฒนาการของประเทศจีน ตั้งแต่สมัยที่มีความเท่าเทียมกันแต่ไร้ประสิทธิภาพ มาจนถึงยุคที่มีประสิทธิภาพแต่สังคมไม่เท่าเทียม และความพยายามในการกลับสู่สภาวะสมดุลในปัจจุบัน มีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิม และอย่าลืมกดติดตามนะครับทุกช่องทางของเรา Awake Media ไทยคำจีนคำวันนี้ผมประวิทย์ทั้งทวีสุข และทีมงานของเราทุกคนขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ